สวัสดีครับ ชื่อนายภาสกรชาติสุวรรณนะครับ เรียกว่านกนายรักคุณเท่าฟ้าก็ได้นะครับ นกแอร์แล้วก็การบินไทยครับที่ จะเป็นในเรื่องของการตอบคำถามครับ เพราะว่าผมจะไม่มีเขาเรียก trick ในการตอบคำถาม หรือการยกตัวอย่าง situation ของเหตุการณ์บนเครื่องบินครับ ใช่ เรียนกับครูฝ้ายเนี่ยครูฝ้ายก็จะสอนเรื่องการตอบคำถามนะครับ ซึ่งเราจะได้ trick ในการตอบคำถามเพื่อให้ออกมาดูดีและถูกต้องเท่าที่ควรนะครับ อย่างแรกเลยนะครับจะเป็นเรื่องของการเป็นธรรมชาติของตัวเราเอง แล้วก็อย่างหนึ่งเลยนะครับที่ขาดไม่ได้คือความมั่นใจในตัวเองครับซึ่งความมั่นใจในตัวเองเนี่ยจะทำให้เรามั่นใจในการตอบคำถามไม่ว่าจะเป็นถูกหรือผิด แต่ขอให้เรามั่นใจในการตอบคำถาม แล้วกรรมการจะเห็นความมั่นใจของเราออกมาเองครับ ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆคอยอยู่เป็น background คอยลุ้นด้วยกันมากครับ ก็ขอบคุณครูฝ้ายนะครับที่ คอยสอนเคี่ยวเข็นนะครับ ให้ฝึกพูดฝึกตอบคำถาม ปรับบุคลิกภาพ แล้วก็ครูฝ้ายเนี่ยเป็นคนใจดีมากเป็นคนตลก ซึ่งเป็นอย่างหนึ่งเลยที่ผมตัดสินใจเรียนกับครูฝ้ายครับ อยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งท้อรอบแรกไม่ได้ รอบ 2 ไม่ได้ รอบ 3 ไม่ได้ รอบ 4 ไม่ได้ รอบ 5 ได้แน่นอน เชื่อนายครับ